ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครพนมอ่าไหลเรือไฟค่ะทุกคน หลายคนคงไม่เคยเห็น อันนี้ระหว่างน้ำเชี่ยว
น้ำมันกำลังใส่น้ำมัน
แล้วก็ได้กลิ่นน้ำมันถึงตรงนี้เลยนะ
นั่นแหละ แพงมากเขาจะปรับประมาณสี่แสนเราจะกินกาแฟกันเลยไหมหรือยังก่อน
กินเลยค่ะ ถ้ากินหลังจากนี้คงจะนอนไม่หลับ
เพราะว่า
การการกินกาแฟไม่ต้องรอเลิกค่ะ รอรอช่วงเวลา <laughs> ข้างในเนี่ยจะรู้สึกว่ามีแกลเลอรี่เล็กๆ น่ารักน่ารักแต่เราชิมกันดูก่อนนะคะ
วาสนาพาไป
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครพนม อยากจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่กับกูรูพื้นที่ ชื่อพี่กุงค่ะ วันนี้เมื่อกี้ แต่วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง พี่กุงนะคะ สปอยมาแล้วเบื้องต้นแต่ว่า โห น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะไปกันนี้ต่อเลย อันดับแรกเราจะไปที่นี่เลย พี่กุงบอกว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงออกพรรษาอ่าไหลเรือไฟค่ะทุกคน
ไหลเรือไฟ
หลายคนคงไม่เคยเห็นที่เขาอะทำเรือไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คืนนี้จะมีการลอยที่ถ่ายกันอยู่ตอนนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดนะทุกคน คืนนี้แหละ จะเป็นการลอยไหลเรือไฟ ทุกคนเคยได้ยินแน่ๆ ของดีเทศกาลจังหวัดนครพนม แต่ยังไม่เคยเห็นเบื้องหลัง นี้เรามากับเจ้าภาพ <laughs> ไม่ใช่เจ้าภาพ พื้นที่ถ้าอยากกินของอร่อยต้องนี่เลยพี่กุ้งนะคะ ชื่อพี่กุ้งไปดูเบื้องหลังใช่ไหมคะพี่กุ้ง ตอนนี้วันนี้จะล่องเรือประมาณกี่ลำนะคะ
ทั้งหมดสิบหกลำ
สิบหกเลยเหรอคะ
สิบหกลำ
ปีที่แล้วเรามาไม่ทันแม่ ปีที่แล้วเราดูกี่ลำนะ ปีที่ปีที่แล้วมาประมาณนั้นพี่น้องมาประมาณนั้นสี่หาลำนี่ล่ะ ไม่ได้ดูทั้งหมดเพราะว่ามันไม่ใช่ตรงกับวันที่สิบเจ็ด
วันไหลนี้ก็คือหมายถึงว่าเรามีทั้งหมดสิบสองอำเภอ
นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เห็นวิวไหม
เรามีสิบสองอำเภอสิบสองอำเภอก็จะมีอยู่สิบสองลำเพราะทุกอำเภอจะต้องทำแต่หน่วยงานที่ทำเพิ่มก็คือหนึ่งของจังหวัดนครพนมของอบจ
อ่า อืม อ่าตอนนี้เราอยู่
ของมนครพนม
อือฮึ
แล้วก็ของเอกชน
อืม
ที่ได้รับมาก็เลยรวมแล้วก็จะประมาณสิบหกลำแต่ว่าเรือไฟทั้งสี่ลำที่ว่าเป็นตัวนี้น่ะเราจะมีการลำให้เราจะมีการไหลทุกวันตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบแปด
อืม
ไหลวันละหนึ่งลำเพื่อสลับสับเปลี่ยนกันให้ให้ให้คนได้ดูที่ไม่ได้มาในวันงานแต่วันงานนี้มีการประกวดเรือไฟประกวดเรือไฟนี้ก็จะตัดสินจากสิบสองลำเพียงเท่านั้นล่ะค่ะสองลำนี้ก็หมายถึงว่าตัดสินเป็นแบบความคิดริเริ่มสร้างสรรค์กับแบบสวยงามซึ่งจะมีคณะกรรมการและปกติถ้าคนจะมาดูส่วนมากก็จะมีพาแรงแต่พาแรงของเป็นโต๊ะจีนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมตรงนั้นเรือไฟที่เขาปล่อยแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะอย่างตัวอย่างเช่นสามารถขยับได้สองก็คือมีพลุมีอะไรต่างๆหรือว่ายิงกระจายขึ้นไปเป็นตัวอักษร
อืม อืม
บางปีก็เป็นโดรนแต่ปีนี้ไม่มี
อืม
บางปีนี้ก็แปลแปลแปลอักษรเป็นโดรนต่างๆ มาแข่งขันกันว่าปกติแล้วถ้าใครถ่ายภาพแล้วได้รับคล้ายๆว่าคนไลค์ให้มากก็จะได้รับรางวัล อันนี้เป็นหอนาฬิกา
เป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นความเก่า
ถนนริมโขง
ถนนริมโขงจะมีความเป็นเก่าๆมีร้านอาหารมีการตกแต่งเขาเรียกว่าเป็นยังมีหลงเหลืออยู่เนาะแถวๆนี้ก็จะมีอันนี้แหละฝั่งนี้แหละที่เราจะดูไหลเรือไฟคืนนี้หลังจากพื้นที่ตรงนี้อันนี้คือริมโขงแล้วนะจะเห็นถ้าถ้าอยู่หลังตึกนี้ก็จะเป็นริมโขงแล้วคนจะเยอะมาก
เนี่ยตรงนี้จะเป็นเวทีที่คณะกรรมการก็เป็นพาแลซึ่งเรือไฟพอมาถึงตรงนี้ปั๊บจะต้องปล่อยของดีทุกอย่างเพื่อที่จะให้คนดูว่าเขาทำมาเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงพญาศรีสัตนคราชก็ปล่อยอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้อ่า
แล้วก็จะไหลล่องลงไปประเทศลาวเป็นท่าแขก
นู้นเป็นประเทศลาวถ้าเราอยากจะไปเที่ยวนี่
หกสิบบาทเองครับแล้วก็ใช้บัตรประชาชนเป็น Water Pass อยู่ได้สามวัน
อ่า
แต่ถ้าเป็นเป็นเอ่อพาสปอร์ตจะอยู่ได้เจ็ดวันค่ะใช้นั่งเรือไปหกสิบบาท
อ่า แล้วถ้าถ้าช่วงถ้าถ้าถ้าเรือตรงเนี้ยเราไปเที่ยวแล้วอะไรที่มันเป็น signature ของเขาก็คือวัดอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าแค่ไปดู
มีทั้งหมด สามอย่างที่เป็น signature ของเขา
เออถ้าเป็นท่านี้ถ้าเป็นท่านี้
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับตอนที่ไปล่องข้างริมโขงแล้วจะเล่าเรื่องประเทศลาวให้ฟัง
โอ้โห
ตอนนี้อันต้องให้ดูว่าเนื้องานก็คือว่า
อืม มีของขาย
มีของขายอยู่รอบๆศาลากลางจังหวัดนะคะก็จะโค้งไปเป็นรอบเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าให้แต่ไหลเรือไฟแต่ว่าเรามีอันงานกาชาดประจำปีด้วย
อ่ะ
เริ่มจากตรงนี้ก็คือมนครพนมนะคะ
อ่ะ
เป็นเรือไฟมหาลัยนครพนม
อืม เห็นไหม ทุกคนเรามากับเจ้าถิ่นนี่คนที่เป็นไกด์ให้เราสำหรับอีพีนี้
อันนี้ก็คือมนครพนม
ต้องขอบคุณมากๆเลย
มนครพนมเขาก็จะทำเป็น
อ่า
แต่เขาไม่ได้ผันหรอกเขาทำโชว์ว่าเขาทำมาสิบปีแล้วที่เขาทำมา
อ่า เอออันนี้เบื้องหลังเรือไฟอันนี้เป็นโครงสร้างของเรือไฟนะคะทุกคนนี่ใหญ่มาก
ครับ คราวนี้ก็ ต่อไปก็จะเป็นของอำเภออ่า
มองไม่เห็นเพราะว่าเราอยู่บนรถแต่ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวพามาดูคงโหอันนี้ใหญ่มาก
มองไม่ <laughs> ให้เห็นคร่าวๆ อันนี้น่าจะเป็นของเขาก็ยังทำไม่เสร็จนะครับดู
อ่า
เพราะว่าเหตุผล
คือคนยังเยอะมากเลยอ่ะ
เหตุผลที่ทำไมวันนี้เขาถึงยังต้องทำอยู่เพื่อจะปล่อยเย็นนี้ ถ้าเอาน้ำมันใส่ไว้ก่อนน้ำมันมันจะระเหยหมด
เออ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นกระป๋องกระป๋องนมกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้แบบนี้นะครับ
เออ นี่
เนี่ยก็รอบศาลากลางจะไปด้านในจะเป็นงานกาชาด
เออ เออ อุ้ยแต่เรือลำนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนแล้วใช้กำลัง
ครับ อันนี้เป็นของธาตุพนมครับ อันอันนี้ของอำเภอธาตุพนม
เนี่ยใหญ่มากนะคะนี่ที่เป็นโครงโครงโครงนั่นนะดูดิใช้คนคนขึ้นเต็มอันนี้ระหว่างน้ำเชี่ยวแล้วก็ได้กลิ่นน้ำมันถึงตรงนี้เลยนะ
ธาตุพนม น้ำมันกำลังใส่น้ำมัน นั่นแหละ ก็เลยว่า
โอ้โหหลายลำนี่ค่ะทุกคน
ถัดมา ก็เป็นของอำเภอเรนูนคร
นี่ อ่า ตอนนี้กำลังเตรียม เดี๋ยวคืนนี้แหละ คืนนี้ตอนแรกอ่ะ เราก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเขาเก่งจังเลย สามารถเอ่อสร้างเรือใหญ่ๆได้ อ๋อ บางคนบางที่บางพื้นที่ก็จะทำเป็นเหล็กหรือสัญลักษณ์ตัวอักษรเสร็จแล้วก็จะประดับ แล้วก็แขวนด้วยกระป๋องหรือว่าเป็นขวดเบอร์ดี้ใช่ไหมคะแล้วใส่น้ำมันเข้าไปเสร็จแล้วก็
ใส่น้ำมัน มีไส้เทียนไปแล้วก็
จะ แขวนไส้เทียนอยู่ในขวด
ไส้
เสร็จแล้วก็จะแขวนบนลวดลายของขดลวดหรือว่าเหล็กที่ได้ออกแบบเป็นรูปลักษณะ
อันนี้อำเภอวังยางเป็นเป็นไฟเป็นไฟแบบแบบแบบสมัยใหม่เขาเรียก
ต่างๆ นีออน
นีออน
เป็นไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า
ส่วนใหญ่ใช้ไฟฟ้าไหมคะ
ไม่ไม่เพิ่งปีแรกอันนี้เพิ่งทำปีแรกแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะเพราะว่าอันนี้อันนี้ก็เป็น
เออ แล้ว ถ้า เออ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นการอนุรักษ์
ครับตัวนี้จะเป็นของอำเภออำเภออะไรอ่ะ
นี่ทุกคนจะมีขวดแล้ว มีโอกาสระเบิดไหมเนี่ย
นาแกอันนี้เป็นของอำเภอนาแก
โอ้โหนี่โครงโครงสร้างนี่ใหญ่มาก ใช้เวลาทำนานพอสมควร
สูงสุดไม่ให้แปะเกินแปดสิบสี่เมตรและดวงไฟไม่ให้เกิน
อืม
แปดหมื่นสี่พัน ดวงห้ามเกิน
เพราะอะไรคะ
ข้อกำหนดคือไปถวายองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เป็นการขอขมาว่าเราใช้น้ำมาตลอดทั้งปีนะใช้ยังไงบ้างใช้ชำระของสิ่งกปรกสกปรกหรือว่าใช้ดื่มใช้กินอันนี้เป็นการลอยพุทธบูชาเหมือนกับบ้องไฟพญานาคก็บูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็ลอยบูชาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อืม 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 โครงสร้างหนึ่งโครงสร้างหรือเรือลำกรุงเขาใช้เวลานานไหม
อ่า เดือนสองเดือนหนูนะกว่าจะสร้างเสร็จครับ
หรอ อ้าวแล้วอย่างช่วงที่จังหวะที่มีน้ำโอ้อำเภอเมืองก็ใหญ่นะทุกคนดูดิ
อันนี้อำเภอเมืองอำเภอเมืองนครพนมครับ อันนี้อำเภอเมืองนครพนม
ประมาณเดือนสองเดือนแล้วช่วงที่น้ำขึ้นเยอะ
ก็ก็ทำไปด้วยก็ก็ผูกเหล็กผูกอะไรตรงนี้เหล็กเขาก็จะไม่ให้ใครรู้เพราะเดี๋ยวจะไม่ได้รับรางวัลเขาก็ก็รู้กันก่อนเขาก็จะมาผูกแต่แต่ไม้ไผ่อะค่ะไม้ไผ่ดูความหนาของของของโครงเรือมันต้องเท่ากันนะไม่งั้นมันเอียงไม่ใช่ว่าทำได้แต่ด้านหน้าครับ
ๆเออ อืม โครงสร้าง เออ ต้องใช้ความชำนาญพอสมควรแล้วก็เรือลำหนึ่งอะอยากจะรู้จังเลยว่างบประมาณในการสร้างเนี่ย
เออละ ทางเอ่อทางอันนี้อำเภอปาป่าทางจังหวัดสนับสนุนห้าหมื่น
ลำละ
ได้รับรางวัลก็ได้รับรางวัลหนึ่งแสนหนึ่งอันนี้อำเภอบ้านแพงการที่เขาทำสังกะสีพวกนี้ไว้คือคันจะมีการเคลื่อนไหว
เหมือนกัน อืม
เช่นปากพญานาคพงกพงกพงกแล้วไฟพ่นออกมาหรืออะไรแบบนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
อ๋อ อ๋ออยู่ที่ดีไซน์
อยู่ที่ดีไซน์
สถาปัตย์ฝั่งฝั่งแม่น้ำโขงก็ยังบางทีก็ยังมีการซ่อมแซมหรือว่าทำเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านคาเฟ่หรือ restaurant เนาะ
นี่อันนี้ตึกแบบฝรั่งเศสสมัยโบ่ราณ
เป็นอาหารอ่า นี เมื่อกี้เราไปกินอาหารฝรั่งเรามาดูเบื้องลึกเบื้องหลังนะเกี่ยวกับเรื่องของเรือเมื่อกี้ได้ยินประวัติคร่าวๆแล้วรู้ถึงแม้กระทั่งงบประมาณแล้วคนที่ชำนาญงานเนาะที่เขาทำเรือค่ะพี่กรุงต้องมีประสบการณ์เป็นรุ่นสู่รุ่นไหมหรือว่าแล้วแต่ใครจะยื่นแบบในการทำในแต่ละได้เลย
อ๋อ หมายถึงว่าอำเภอเขาจะเป็นคนรับผิดชอบว่าว่าเขาอ่ะจะจะอ่าบางครั้งคนเรามันก็อายุไม่ยืนเนาะก็มีคนที่เป็นแล้วแล้วก็แล้วก็
อืม จะให้ใครทำ ใช่ เสียชื่อ
สอนรุ่นน้องต่อไป
รุ่นต่อรุ่น
รุ่นต่อรุ่นนะครับก็จะมีเพราะว่าเขามากินมานอนอยู่อย่างนี้เลยนะก็อย่างเช่นเนี่ยอำเภอไปเป็นอำเภอนาทมนะครับตัวนี้นาทมนาทม
อืม อ๋อ เออ กินนอนอยู่เป็นเดือนสองเดือน เพราะว่าการที่จะมีโครงสร้างแล้วเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทุกปีไหมคะพี่กุ้ง
<laughs> เปลี่ยนทุกปีครับไม่งั้นก็ไม่ได้รับรางวัลแหละอันนี้เป็นโบสถ์ของคริสเตียนนะครับ
อืม อืม
โบสถ์หนองแสงครับนักบุญอันนานะครับตรงนี้จะมีการข้ามแล้วก็ปกติแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะของคนศาสนาคริสต์อันนี้เป็นพลสวรรค์นะครับพลสวรรค์อันนี้ของอำเภอพลสวรรค์ส่วนนี้ก็เป็นของอำเภอสุดท้ายสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายนี่จะเป็นของอำเภอไม่สุดท้ายนึกว่าสุดท้ายแล้วนี่
อืม อืม อืมสวย อืม อยากจะรู้ว่าเวลาการมาเรือหรือว่า
อันนี้อำเภอศรีสงครามนะคะ
ดันตัวเครื่องหรือว่า
อันนี้ศรีสงคราม
ใช้อะไรอ่ะ
สุดท้ายท้ายก็จะเป็นของอำเภอนาว่านะคะสุดท้ายจะเป็นของอำเภอนาว่าการที่จะปล่อยเรือ
โอ้สวยจัง อ๋อ
ไปก็คือหนึ่งเราจ้างให้กับนรขเป็นคนดูแลประคองเรือไม่ให้เรือ
อ๋อ
ออกไปแบบว่าไม่แบบไม่มีทิศทาง
เออ
ต้องตรงร่องน้ำสองถ้าสมมุติว่ามันข้ามไปถึงฝั่งลาวนี่ลาวเขาจะปรับเงินแพงมากเออแพงมากเขาจะปรับประมาณสี่แสนซึ่งซึ่งอำเภอธาตุพนมเคยเคยเคยทำยาวเกินกว่าแปดสิบสี่เมตรคือหนึ่งร้อยสิบสองเมตรแล้วแล้วไม่สามารถบังคับได้เนื่องจากวันนี้มันอาจจะมีลมหรือมีอะไรมาคราวนี้ก็เลยทำให้มันพัดไปฝั่งลาวฝั่งลาวเขาก็ปรับสี่แสนบาทต้องมาหาขอเลี่ยรายเงินชำระ
ใช่ เออ เออ อืม เออ ลมอ่า อืม อืม
แล้วก็ต้องขนไม้ขนของกลับมานะถ้าไม่เอากลับมามันปรับล้านหนึ่งมันว่างั้นเออ
อืม อืม
ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่า
จะต้องมีคนบังคับ
ที่ ใช่
ทิศทาง
ติต่อเรือหนึ่งลำนี้นรขเขาจะต้องบังคับคือหนึ่งตัวเรือจะมีเครื่องอยู่ท้ายเรือเพื่อดันให้มันไปแต่ว่าไม่ให้ไปเร็วมากเพราะว่าต้องกำหนดตามเวลาสองด้านหน้าจะต้องมีเรือบังคับว่าไม่ให้มันออกนอกทิศทางแล้วก็ประกบไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้
อืม อืม โอ้แต่ละส่วนคือมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ความเขาเรียกว่าความชำนาญพอสมควรเพราะว่าหนึ่งด้วยความสูงค่ะทุกคนสองก็คือด้วยโครงสร้างของตัวเรือด้วยโครงสร้างของตัวเรือคือจะเห็นว่าสูงมากนอกจากมีความสูงแล้วอ่ายังจะต่อสู้กับกระแสน้ำที่ขนาดกว้างมากกระแสลมด้วยนะคะในการล่องในแต่ละครั้งก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่ามี
ใช่ ครับ กระแสลมด้วย มีตำรวจน้ำครับก็คือนรข
มีตำรวจน้ำอ่านรขแล้วก็จะต้องมีเลิกไหมคะ เลิกในการปล่อย
ไม่ไม่ เขาเขาปล่อยทุกๆทุกสิบห้านาทีปล่อยหนึ่งลำแบบนี้เพื่อให้เพื่อให้คณะกรรมการเห็นตรงนี้มีอุโมงค์พญานาคที่เราสามารถที่จะเดินข้ามไปตรงนรขได้เลยแล้วก็ไป
<laughs> อ่า อืม ต้องมีการ standby แล้วรอ อืม
ทานกาแฟที่นรขได้แต่เขาไม่ให้เอารถวิ่งเป็นอุโมงค์แล้วก็จะล่มลื่นไปจนถึงจนถึงเอ่อจะเดินไหมหรือไม่เดินก็อ่าไม่เดินก็ก็ให้รู้ไว้ว่าอันนี้
เป็นอุโมงค์พญานาค ไม่เดินค่ะ ตรงเนี้ยมีนะทุกคนนะ
ครับ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะตรงออกก็ไกลอยู่
เอาเป็นว่าใครที่มาชมการร่องเรือไฟก็จะเห็นชมฝั่งลาว แล้วก็ความกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขงที่อยู่ฝั่งนครพนมกับฝั่งลาว พร้อมกับมากินกาแฟแล้วก็ชมหาดนะคะ สามารถมาได้เลย ซึ่งที่นี่มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยว มีอาหาร มีคาเฟ่ คือเยอะจริงๆ
ตอนนี้เขากำลังฮิตเที่ยวเมืองรองซึ่งในเที่ยวเมืองรองจังหวัดนครพนมได้เป็นอันดับเนื่องจากว่ามีโอโซนเป็นอันดับเจ็ดของโลกสองก็คือว่าสามารถที่จะสโลแกนว่ามาเที่ยวนครพนมหนึ่งวันอายุยืนเพิ่มขึ้นภูเขาแน่นอนค่ะไม่ใช่ภูเราภูเขา
อืม <laughs> ภูเขา
<laughs>
โอ้
นี่แหละค่ะเขาเป็นประวัติว่าภูเขาล้านช้างเราจะกินกาแฟกันเลยไหมหรือยังก่อน
กินเลยค่ะ ถ้ากินหลังจากนี้คงจะนอนไม่หลับ
เพราะว่า
การ การกินกาแฟไม่ต้องรอเลิกค่ะ รอ รอช่วงเวลา <laughs> นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเราจะกำลังไปดื่มกาแฟนะคะ เราลงมาจากรถละ เดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่เจ็ดสิบหก อันนี้ก็คือจะเป็นทรงโบราณนะคะ ตกแต่งสถาปัตย์ อ่า อันนี้ก็จะมีความเป็นแบบแคมปิ้ง คนเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน คนเยอะมาก เราจะมาดูความเป็น signature ของที่ร้าน นี่ คนเยอะมาก
ออเดอร์เสร็จจะเป็นไฟกระพริบสีแดงนะครับ
ถ้าออเดอร์รับเสร็จมันก็จะมีไฟกระพริบสีแดง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ข้างในเนี่ยจะรู้สึกว่ามีแกลเลอรี่เล็กๆน่ารักน่ารัก ถ่ายรูปนะคะสาวๆ ถ่ายรูปกัน ตรงนี้จะมีความเป็นแกลเลอรี่ มีแกลเลอรี่ถ่ายรูปนี่ค่ะ คราวที่แล้วเราซื้อหมวกที่นี่แหละค่ะ ทำไมต้องเลือกสีนี้เพราะมันเข้ากับตัวรูปน้องหมา <laughs> นี่ค่ะ แล้วกาแฟ เดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันค่ะ ต้องใช้หลอดเพราะว่าแก้วที่นี่จะเป็นลักษณะการเจาะนิด จะมีความหอม ดูว่ากาแฟมันมีความหอมด้วยอะไรนะ แต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันหอมอะ หอมติดปากเลย อร่อยค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ ที่นี่เลย เจ็ดสิบหก เอ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงจนถึง หกโมง ไปค่ะ ไปต่อกัน
สมัยก่อนมันมีห้องใต้ดินที่ไว้หลุมหลบภัยเวลาเขามีระบงระเบิดแล้วข้างล่างมันจะเจาะทะลุไปตรงอื่นแต่ปัจจุบันเขาปิดแล้วห้องใต้ดินน่ะนะที่ว่าไว้เป็นหลุมหลบภัยเวลาสงครามโลกครั้งที่สองอะไรแบบนี้นะตรงนี้จะมีถ้วยจานชามที่ใช้ ให้กับในหลวงรเก้ากับราชินีที่ให้ท่านเสวยอะค่ะ ถ้าท่านเสด็จมาเนี่ยก็คือของของเครื่องเสวยจานชามครั้งเสด็จเมื่อสองสี่เก้าแปดอย่างเงี้ยที่ที่ใช้ถวายให้กับในหลวง
พระองค์
นี่คือท่านเคยนอนต้องเดินมาฝั่งนี้ถึงเข้าได้อ๋อไม่ได้เขาไม่ให้เข้าแล้ว ก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง เนี่ยมีรูปภาพที่ราชินีเคยเสด็จในหลวงมาที่นี่แหละค่ะ ก็เนี่ยท่านนอนอยู่อย่างเงี้ยเตียงสมัยนี้ก็ใหญ่กว่านี้เยอะ ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็มีระเบียงที่ออกไปด้านนอกได้
นั่งเป็นส่วนพระองค์นะคะ
มีครับอันนี้คืออันนี้เขาก็ปิดแล้ว ไม่ให้เข้าก็มีแค่ตรงนี้เป็นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์ ของรสิบนะครับรสิบ ก็เปลี่ยนเป็นรสิบไปหมดแล้วแต่ก่อนมันจะเป็นรเก้าประวัติเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนยุคเนาะ
พุทธประวัตินะคะแล้วก็มีประวัติของ
พระธาตุท่าน ประวัติที่ท่านมา
ท่านเสด็จ
พระธาตุพนมเอานั่งลง
ครั้นที่พระองค์นะคะได้เสด็จมา
ยกมือไหว้
ก็เป็นเรือนไม้ แล้วก็มีความเป็นโบราณนะคะ อันนี้ก็จะมองเห็นริมโขง อันนี้ก็จะเป็นจวนผู้ว่านะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าหลังที่สอง ก็ค่อนข้างที่จะมาเห็นนะคะ ของโบราณ ใครที่ยังไม่เคยเห็น ในโซนนี้ก็จะเป็นสถานที่สำคัญ แล้วก็จะมีของใช้โบราณเลย ของใช้สมัยก่อน อันนี้เขาจะเป็นตะเกียงนะคะ ลักษณะต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นประวัตินะคะ ของพระองค์ ก็จะมีเป็นมุมของใช้นะคะ แล้วก็เป็นหีบโบราณ มีเตารีดสมัยก่อนเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะใช้ถ่านก้อนเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นสถานที่สำคัญนะคะ ที่ ใครที่มานครพนมจะต้องมา
ด้านหลังนะด้านหลัง
จะต้องมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุพนม หอนาฬิกา ไหว้พระชมฝั่งโขง หลวงปู่จันทร์ จวนผู้ว่า อ่า หอคริสเตียนนะคะ แล้วก็วัดกลาง วัดอินแปลง มหาธาตุนะคะ ต้องมา ต้องมา อันนี้สถานที่สำคัญ ของจังหวัด อันนี้บุคคลสำคัญ ห้องทำงาน แล้วก็จะมีแผนที่ของจังหวัดนครพนม แล้วก็จะให้เห็นว่าจังหวัดไหนที่เป็นเมืองท่องเที่ยว อ่ะ ก็จะมีอะไรอีก ภูพาน พี่กรุงขาภูพานนี่มีอะไรที่เป็น signature นะ หนูได้ยินอยู่ เกือบสกลนคร อันนี้ก็จะเป็นวัดมหาธาตุ พระธาตุพนมนะคะ
วัดริมโขงทั้งห้าวัดนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเริ่มจากวัดโอกาสเป็นวัดที่ประจำจังหวัดนะครับ
อ่ะ อ่า อ่า
วัดประจำจังหวัดนี้ก็หมายถึงว่าถ้าใครได้มากราบไหว้ก็จะถือว่าคุณได้ รับโอกาสที่ดีๆเราอย่างเช่นอยากจะไปเรียนหนังสือต่ออยากจะไป
ได้งานดีๆทำ
รับราชการหรือว่าอะไรต่างๆนี้เขาก็บอกว่าให้มาที่วัดมหาธาตุเออวัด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 โอกาสนี่ครับวัดโอกาสส่วนวัดถัดมาก็จะเป็นวัด
อืม อืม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 
วัดโพสีวัดโพสีนี้จะเป็นวัดที่คนส่วนใหญ่ที่จะแต่งงานกันจะได้อยู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานได้ตลอดไปก็จะเป็นวัดโพสี
อ๋อมีความเชื่อ อืม
ส่วนวัดกลางนี้ก็จะเป็นวัดที่ ใครที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมพ่อแม่ไม่รักหรือเกิดคดีความเขาก็จะไปไหว้กันที่วัดกลาง
อืม
และวัดถัดไปก็จะเป็นวัดมหาธาตุซึ่งเป็นวัด
อืม
ที่ใช้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาของ
อืม
ข้าราชการสมัยก่อนที่ต้องถือน้ำพิพัฒน์สัตยาว่าเออจะไม่โกงกินจะไม่ช่อราดบังหลวงแบบนี้นะครับก็สุดท้ายก็จะเป็นวัดพระอินทร์แปลงวัดพระอินทร์แปลงนี้ก็หมายถึงว่าความเชื่อว่าพระอินทร์แปลงกายมาสร้างสร้าง
อืม อืม
พระอยู่ด้านในใครที่ได้ไปไหว้ก็จะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ
อื
ครบครับสุด
มโอ้
ซึ่งเป็นวัดที่
เป็น ที่มาที่ไป
อดุลแสงสิงแก้ว เป็นโยมอุปถากให้สำหรับวัดพระอินทร์แปลง
อืม โอเค นี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญนะคะ ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่า พี่กุ้งบอกว่าถ้าเป็นไก่ เอ้ยถ้าเป็นอะไรนะ นกเอ้ย
ที่นี่เขา signature เขาคือแกงหวาย
อืม
อ่อมใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่ หวายเนาะคราวนี้ อีกอันหนึ่งของเขาที่เป็น signature ของเขาแต่ก่อนก็คือเป็น ลาบไก่งวงแต่ตอนนี้เราต้องการอยากเปลี่ยนเมนูให้ลองชิมก็คือเป็นลาบปลาอันนี้เป็นลาบปลาจุกซึ่งปกติเขาจะ
อืม
ลองกินดูแล้วจะรู้ว่าไม่เหมือนที่อื่น พูดง่ายๆนะมันจะมันจะมันจะนวลในปากเลย แล้วก็รสชาติก็จะพอดี อันนี้เป็นเขาทำเองนะแหนมซี่โครงหมูแหนม อันนี้มันหมกคืนท้องปลา อันนี้ต้มยำไก่บ้าน ต้มส้ม
เราจะมาชิมดูบ้างนะคะว่าเป็นยังไง แต่เราชิมกันดูก่อนนะคะ
ส้มไหม
อันนี้คือแหนมกระดูกอ่อน ทำเอง ทอดแล้วพอดีมาก อืม ดี อืม ได้ทุกคนอร่อย ร้านนวลอนงนครพนม ปักหมุดมาลวด เดี๋ยวเราจะมาลองลาบปลา
เป็นไง ให้มาช่วยเก็บตังค์อยู่อ่ะเบอร์เด้อ
ลาบปลา ขอ
เขาไม่ได้เอาเด็กเอ็นมาแต่ว่า
ขอกินก่อนนะทุกคน อร่อย สรุปมีแขก ทุกคนก็เลยต้องห่อ
เขาเขาจะยืนอันยืนอยู่อันหน้าบ้านมันก็จะปล่อยเขาน่ะยืนตากแดด
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ นวลอนงนครพนม ลาบไก่งวงสรุป
อะไร จานอื่นค่อยไป
ร้าน
นายค่อยสิกินเดี๋ยวนี้
นวลอนง เราให้คะแนนเต็มสิบ
โอ้ย เลี้ยวขวา เราเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวา
ทั้ง
เราเลี้ยวขวา
งานบริการ
เราเลี้ยวขวาเลย
ทั้งรสชาติของอาหาร
ไป
เราให้ความเป็น signature ให้เต็มสิบค่ะทุกคน
ไฟแดงนี้ก็เลี้ยวขวาอีกที สมัยอัน
รอดูบรรยากาศตอนเย็นนะคะ
สมัยมันเป็นบ้านแม่นเขาไปกุ้งอ่ะ